คลิปนี้ยังคงเป็นการยืนการ์ดไม่ถนัดอยู่นะครับ ก็คือยืนการ์ดซ้าย เนี่ยครับ เอาซ้ายไว้หน้าเอาขวาไว้หลังนะครับ เป็นการ์ดที่เราไม่ถนัด ก็ลองเอาไปฝึกกันได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะเป็น สไตล์ที่สามารถใช้ได้ทั้งสองการ์ดนะครับ นี่คือรัชตะ BeamCoach Thai Boxing ครับ ก็ ให้สังเกตดูทีละหมัดก็แล้วกันครับ เป็นการล่อเป้าง่ายๆก่อนเนี่ยครับ อันนี้คือฮุก
ท่วมมาเยอะละ
ฮุก การฝึกอะไรง่ายๆ ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่ม ก็ฝึกอะไรง่ายๆแบบนี้นะครับฮุก หา ใครก็ได้ครับ ช่วยจับเป้าให้คุณหรือว่าไปที่ตามยิมต่างๆ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับสำหรับคนที่สะดวกจะไปเนาะ นะครับ ก็ ถือว่ามันเป็น สิ่งที่ ยากขึ้นมาอีกสักหน่อยสำหรับคนที่มายืนการ์ดที่ตัวเองไม่ถนัดนะครับ หมัดครอสมันจะแบบ ต้องปรับนะครับ ต้องปรับ คือถ้าเกิดยืนการ์ดตัวเองถนัดอันนี้ง่ายไง speed หมัดความหนักความแรงมันทุกอย่างมันลงตัวไปหมด แต่พอมายืนการ์ดที่ ตัวเองไม่คุ้นเคยก็ต้องปรับตัวกันไปนะครับ อ่ะ อันนี้เริ่มสามหมัดนะครับ ก็คือมี เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ก็ไปย้อนดูได้ เนี่ยครับ ฮุก cross แล้วก็ overhead หนึ่งทีนะครับ หรือในบางจังหวะก็อาจจะเผลอออกมาเป็นฮุก cross แล้วก็ฮุกอีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเวลาใช้มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะด้วย ขึ้นอยู่กับว่าคู่ต่อสู้กำลังทำอะไรด้วยนะครับ อ่ะ
Overhead overhead roll
ให้ดูต่อเนื่องครับ roll นะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มการ roll เข้ามา roll แล้วก็ step เอาละ เปิงเปิงเปิง roll step ออก เห็นไหมครับ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม แล้วเราจะแข็งแกร่งไปด้วยกัน